ตอนที่สี่สิบ แบ่งขนมหวาน ชายฝั่งทางตอนเหนือของแลนสตาร์ในตอนกลางคืนส่องแสงระยิบระยับและสวยงามมาก ลมทะเลที่พัดผ่านทะเลทำให้มีกลิ่นหอมบนท้องฟ้ามีพระจันทร์คดเคี้ยวและหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆทั้งหมดก็ดูสงบสุข พลตรีผลักห้องของชิงเหอออกมาแล้วพูดว่าฝ่าบาททรงตามหาข้าอยู่หรือ ชิงเหอกล่าวว่าใช่ เจียงซานกักตัวอยู่ในห้องเป็นเวลาหนึ่งวันเขารอมานานแล้วและรู้สึกรำคาญมากฝ่าบาทตรัสสั่งตอนเที่ยงคืนนี้ทุกคนหลับก่อนจะถึงจะเรียกหาฉัน ชิงเหอเหลือบมองเขาอย่างอวดดีนายพลดูเหมือนจะรีบร้อน ฉันเจียงซานโกรธมากฉันไม่รู้ว่าใครมาที่บ้านของตระกูลหลานเพื่อรับพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับมา ชิงเหอม้วนริมฝีปากของเขาจุดประสงค์หลักสำหรับพ่อมดตระกูลหลานที่จะนำโชคลาภจากข่าวของจอมพลส่งให้คุณไม่ใช่หรือ ความคิดที่รอบคอบของเจียงซานถูกแทงทะลุทันที เกลียดชังมาก เขาเกลียดการเล่นกับคนฉลาดที่สุดลูกคิดเล็กๆทุกตัวสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมันน่าเบื่อจริงๆแม้ว่าเขาจะไม่พอใจในใจแต่เขาก็ยอมรับว่าสมองของเขาไม่คล่องตัวมากนักจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วฝ่าบาทควรจะพูดอย่างรวดเร็วมิฉะนั้นเราจะเสียเวลาอยู่ที่นี่เท่านั้น ชิงเหอนั่งลงบนเก้าอี้ในห้องและเปิดหน้าจอข้อมูลนี่คือแผนที่เมื่อซูมเข้าไปก็จะเป็นแผนที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนี้ มีจุดสีแดงบนแผนที่นี้และสิ่งแปลกคือตำแหน่งจุดสีแดงที่แสดงตอนนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นแต่อยู่ต่ำกว่าพื้นดิน เจียงซานเบิกตากว้างนี่คือ ชิงเหอพูดอย่างช้าๆและมีเหตุผลวันนี้เมื่อฉันมาถึงหมู่บ้านชาวประมงฉันได้กลิ่นโคลนบนเจ้าของร้านและรองเท้าของพนักงานเสิร์ฟและมีกลิ่นอับชื้นบนตัวของเขาเมื่อพูดคุยกับพนักงานเสิร์ฟในระหว่างวันฉันพบว่าปกติพวกเขาจะอยู่ที่โรงเตี๊ยม ฉันไม่ได้เดินทางไกลไปทำธุระพอกลับมาก็เช็คสภาพอากาศในหมู่บ้านเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพบว่ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ เจียงซานตกตะลึงเมื่อได้ยินมันแน่นอนว่าเขายังสังเกตเห็นปัญหาที่ฝ่าเท้าด้วยแต่ในเวลานั้นเขาแค่คิดว่ามันอาจจะเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่และไม่คิดว่าจะมีอะไรเลย สิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวังก็คือชิงเหอมองดูมันอยู่เสมอเขาไม่แยแสกับทุกสิ่ง แต่เขาระมัดระวังราวกับเส้นผมและเขายังวางตำแหน่งเหนือผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยมันน่ากลัวมาก ชิงเหอละทิ้งตำแหน่งของเขาและมองไปที่เจียงซานไปกันเถอะ แทบไม่มีแขกในโรงแรมนี้เลยยกเว้นทางเดินที่เปิดไฟไว้เล็กน้อยโดยทั่วไปจะไม่มีใครมองเห็นใครเลยชิงเหอเดินอย่างสงบพยองอย่างมีน้ำใจ เจียงซานกล่าวว่าองค์ชายเดินผ่านไปเช่นนี้ไม่กลัวว่าพวกเขาจะรออยู่หรือ ชิงเหอเหลือบมองไปด้านข้างแล้วเลิกคิ้วนายพลได้รับการยกย่องว่าเป็นทหารอันดับหนึ่งของแลนสตาร์ฉันยังต้องกังวลไหมถ้าคุณอยู่เคียงข้างฉัน เดิมทีเจียงซานมีความไม่พอใจเล็กน้อยต่อชิงเหอและในขณะนี้เขาก็ค่อยๆยิ้มออกมาท่านหลอดคุณก็รู้จักชื่อของฉันด้วยหรือ เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เกือบทุกคนรู้ดีว่านายพลใหญ่มีลูกชายที่บูดบึ้งและโง่เขลาแต่นายพลคนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้อีกค่าแรงอยู่ในระดับสูงฟ้าร้องและฟ้าผ่ากวาดล้างทุกทิศทุกทางและโจมตีตั้งแต่อายุยังน้อยมือที่อยู่ยงคงกระพันในกองทัพที่สามารถต่อสู้กับคนแรกได้โดยไม่ตกไปในสายลมน่าจะเป็นเพียงสามองค์ ที่สร้างขึ้นโดยเหล่าทวยเทพในสมัยรุ่งเรือง ชิงเหอเข้าไปในชั้นใต้ดินของโรงแรมผลักเปิดประตูแล้วพูดว่าใครจะรู้ชื่อของพลตรีล่ะ ทันใดนั้นเจียงซานก็เห็นว่าฝ่าบาทเป็นที่พอใจในสายตาของเขานั่นก็จริงเช่นกัน ทั้งสองไม่พบสิ่งกีดขวางระหว่างทางและเดินตามเส้นทางที่ป้ายสีแดงของเส้นทางไปถึงหน้าประตูหิน มีนกฟีนิกซ์ตัวใหญ่ปรากฏอยู่ซึ่งดูน่าทึ่งทีเดียวหากคุณต้องการเข้าประตูคุณควรต้องมีบางสิ่งบางอย่างเงื่อนไขที่จำเป็นเป็นสิ่งที่ดีตอนที่ทั้งสองกำลังจะใช้สมองชิงเหอดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างและเปิดมันด้วยตัวเอง เจียงซานระมัดระวังเล็กน้อยและพูดว่าจะไม่มีการฉ้อโกงใช่ไหม ชิงเหอกล่าวว่านายพลกลัวเหรอ ใครกลัวเจียงซานก้าวเข้าไปในประตูก่อนฉันแค่ระมัดระวัง ชิงเหอไม่ได้โต้เถียงกับเขาและก้าวเข้าไปในประตูมันเหมือนกับที่เขาเดาไว้เลยมีถ้ำอยู่ในนั้นต่างจากหมู่บ้านชาวประมงที่พังทลายตรงประตูเมืองใต้ดินนี้เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวา และถนนทั้งสายก็เต็มไปด้วยแสงไฟและประดับประดาในคืนที่มืดมิดคนเดินเท้าเดินอย่างเร่งรีบและแผงขายของริมถนนก็ขายสินค้าอันตรการตามากมาย เจียงซานเบิกตากว้างนี่คือ ว่ากันว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นใกล้ทะเลมีสินค้าหายากและแปลกใหม่ทุกประเภทรายการเวทมนต์และยาส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รับอนุญาตในตลาดสามารถขายในนี้ได้ เสียงของชิงเหิงเงียบไปเล็กน้อยบนถนนที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้ตั้งอยู่ใต้วงเวทมนต์เคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดของแลนสตาร์จนถึงตอนนี้ทางเข้าเป็นแบบสุ่มเอาและไม่ได้รับการแก้ไข เจียงซานพึมพำฉันคิดมาตลอดว่านี่เป็นเพียงตำนานเท่านั้น ชิงเหอเดินไปข้างหน้าและพูดกับเขาว่าสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ที่นี่ถือเป็นข้อห้ามและเป็นเรื่องปกติที่พลตรีจะไม่ทราบ เมื่อเห็นแผ่นหลังของชิงเหอเจียงซานก็อยากจะกลอกตาของเขาคุณรู้ไหมว่าพระองค์ทรงเป็นปกติแล้ว บนถนนในมีสินค้ามากมายตระการตานี่คือที่ตั้งของครอบครัวเวทมนต์แน่นอนว่าสมบัติล้ำค่าที่หายากและแปลกใหม่ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์จากเวทมนต์เอฟเฟกต์นั้นมหัศจรรย์โฆษณาได้ล่อตาล่อใจมากแผงขายยานั้นน่าประทับใจยิ่งกว่าเดิมมีทุกอย่างพ่อค้าหาบเร่ยังคงกระตือรือร้น เปลี่ยนความคิดของคุณซะ ดูน้ำสวยๆของฉันสิน้ำหนึ่งเต็มปาก ทั้งหมดยี่สิบเหรียญทองทั้งหมดยี่สิบเหรียญทอง เจียงซานบ่นมันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อค้าหาบเร่ขยิบตามันใช้ไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเจียงซานรู้สึกแย่มากเพื่อที่จะทราบขั้นตอนการทำธุรกรรมที่นี่ทั้งสองยังคงต้องเลือกบางอย่างจากแผงนี้ไม่อย่างนั้นพ่อค้าคนนี้ขายของหลายอย่างแปลกๆมีทุกอย่างไม่ต้องพูดถึงยาและมีเครื่องประดับที่มีเวทมนต์เล็กๆน้อยๆเช่นหินทำนายสภาพอากาศกระดุมเปลี่ยนสีเสื้อผ้าคนและกล่องที่สาวๆชอบเต้นและร้องเพลงได้เหมือนเป็นของเล่น เจียงซานกล่าวว่าฝ่าบาทต้องการซื้อของเล่นชิ้นนี้ เขาเห็นดวงตาของชิงเหอด้วยความลังเลราวกับว่าเขากำลังพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมีนิสัยนี้จริงๆแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันพบกันคุณไม่จำเป็นต้องสนใจความรู้สึกของฉันซื้อถ้าคุณต้องการ ชิงเหอคิดว่าฟางจ้านจะชอบมันเขาขอให้พ่อค้าหาบเร่ห่อมันสำหรับตัวเองและทันทีที่เขาหันหัวเขาก็สบตากับเจียงซานและพูดเบาๆว่าฉันไม่ได้ซื้อมันเพื่อตัวเอง เจียงซานดูเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอย่างรวดเร็ว อย่าบอกนะฉันรู้ทุกอย่างแล้วองค์ชาย ชิงเหอจวงเงียบไปหยิบของแล้วหันหลังกลับ เจียงซานจากด้านหลังติดตามและพูดว่าองค์ชายจะไม่ลองยาที่พวกเขาโฆษณาไว้หน่อยหรือว่ากันว่ายาสามารถเปลี่ยนความคิดของคนที่เปลี่ยนใจได้ ชิงเหอกล่าวว่าถ้าคุณเปลี่ยนใจคุณสามารถเอามันกลับมาด้วยยาเพียงขวดเดียวได้ไหม เจียงซานผงะไป ถ้ามันรอดแล้วชิงเหอพูดเบาๆถ้าอย่างนั้นคุณก็รักเขาหรือคนที่ประสาทถูกควบคุมโดยยา เจียงซานเกาหัวมันซับซ้อนมากจะดีกว่าไหมถ้าได้อยู่ด้วยกัน ชิงเหอเดินไปตามถนนร่างกายของชายหนุ่มตั้งตรงและสีหน้าของเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนภายใต้แสงสลัวเขาได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบาพูดว่า ถ้าคุณไม่รักกันผูกมัดกันไว้จะมีประโยชน์อะไรถ้ารักกันก็แยกจากกันแล้วคนรักที่นี่ล่ะ ในขณะนั้นหัวใจของเจียงซานสั่นไหวราวกับว่าเขาเข้าใจอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจ ทันใดนั้นเขาก็โต้ตอบว่าเป็นไปได้ไหมที่ของเล่นนั้นไม่ได้ซื้อให้ตัวเองจริงๆแต่คือคนรักที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ โรงเรียน หลังเลิกเรียนนักเรียนและผู้ปกครองจำนวนมากนอกโรงเรียนก็ปิดน้ำบริเวณประตูรั้ว ฟางจ้านไม่เป็นไรบ้านของพวกเขาถือเป็นห้องของเขตการศึกษาคุณสามารถเดินกลับบ้านได้ห้านาทีหลังเลิกเรียนทุกวัน คุณหมอยังบอกอีกว่าออกกำลังกายช้าๆทุกวันจะดีกว่าสำหรับเขาจึงไม่ต้องการให้ใครมารับหลังเลิกเรียนทุกวันทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อออกกำลังกาย วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งอยู่ไม่ไกลนำโดยพวกเขาชายหนุ่มชุดดำที่ด้านหน้าไฉเจี้ยนยังมีบุหรี่อยู่ในปากน้องชายที่อยู่ข้างหลังเขาพูดว่า พี่ใหญ่ฉันได้ยินมาว่าคนคนนั้นคือฟางจ้าน เมื่อวานฟ้านเหมยกลับบ้านร้องไห้นานมากแล้วไม่ใช่เหรอ เขาคือคนที่แย่งชิงบทบาทของฟ้านเหมยไป พี่ชายครับพวกเราอยากระบายให้ฟ้านเหมยไหม ไฉเจี้ยนคายวงแหวนควันออกมาแล้วกดบุหรี่ออกเขาเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า กล้ารังแกน้องสาวฉันสิแน่นอนว่าฉันจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆแต่ฉันไม่ต้องการใช้คนมากมายมาจัดการกับเขา แค่ตามฉันก็เพียงพอแล้วพวกนายรออยู่ที่นี่ฉันจะไปพบเขาเอง เด็กชายคนอื่นๆเห็นว่าพี่ชายคนโตพูดดังนั้นพวกเขาจึงต้องตอบอย่างเป็นธรรมชาติ ไฉเจี้ยนเดินโซเซไปตามเส้นทางปิดกั้นเส้นทางของฟางจ้านเขากระแอมในลำคอและดึงคำพูดที่ยั่วยุออกมาหยุด ฟางจ้านหยุดชั่วคราว น้ำเสียงของไฉเจี้ยนไม่พอใจอยากหาเพื่อนไหม ฟางจ้านหันหน้ากลับไปเพราะไฉเจี้ยนสายตาสั้นและไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมาก่อน เมื่อฟางจ้านหันกลับมาอย่างสมบูรณ์เขาก็มองเห็นได้ชัดเจนเด็กชายมีริมฝีปากสีแดงและฟันขาวรูปร่างหน้าตาของเขาสวยและสะอาดยืนอยู่ใต้ต้นมะเดื่อในฤดูใบไม้ร่วงแสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบเขาผ่านช่องว่างของใบไม้อ่อนโยนและสุภาพ คุณเรียกฉันเหรอฟางจ้านเอียงศีรษะกระพริบตายาวของเขาเผยให้เห็นความสงสัยของเขาเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่รู้ว่าทำไมไฉเจี้ยนจึงมาที่นี่เพื่อหยิบของแต่เมื่อฟางจ้านมองดูด้วยวิธีนี้จริงๆแล้วเขายืนตัวตรงโดยไม่รู้ตัว ร่างกายที่คดเคี้ยวและคดเคี้ยวหูของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงโดยไม่รู้ตัวและเหมือนเขาทำไม่ได้ยืนตัวตรงจริงๆแล้วเสียงค่อนข้างคลุมเครือเล็กน้อยอยากมีเพื่อนไหม อากาศตกอยู่ในความเงียบ น้องชายคนเล็กที่อยู่ข้างๆเขาก็มึนงงเล็กน้อย ฟางจ้านหยุดชั่วคราวโดยแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าทางนี้ เมื่อไฉเจี้ยนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคนที่มาด้วยกันจึงพูดว่าคุณเอาเงินมาให้เพื่อนคนนี้ยืมได้หรือเปล่า ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ไฉเจี้ยนหันศีรษะและจ้องมองไปที่น้องชายคนเล็กโดยปิดปากของเขา ดังนั้นฟางจ้านจึงได้ยินไม่ชัดและเขาไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงหรือเขาถามอย่างไม่แน่นอนคุณพูดว่าอะไร ทันทีที่น้องชายกำลังจะพูดเขาก็ถูกไฉเจี้ยนเตะเขาหันกลับไปและยิ้มให้ฟางจ้านแล้วพูดว่าไม่มีอะไรเขาแค่หิวไม่ต้องสนใจมันเลย แค่นั้นแหละฟางจ้านยังคงถือเค้กงาสองชิ้นที่เขาเพิ่งซื้อมาและเขาไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาหิวจริงๆหรือจอมปลอม แต่เขาเคยได้ยินชื่อเพื่อนร่วมห้องเขาบางคนมาจริงๆเขามีปัญหาที่บ้านจึงเสนอว่า ฉันเพิ่งซื้อเค้กมาสองชิ้นถ้าคุณหิวมากฉันจะให้คุณครึ่งหนึ่ง ไฉเจี้ยนไม่เคยคาดหวังการพัฒนานี้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่คาดคิดว่าจะมีเด็กที่มีจิตใจดีเช่นนี้อยู่ในโลกนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเลวร้ายและผู้คนจริงๆหัวใจของเขาอ่อนโยนและสวยงามราวกับหยกที่สะอาดและพวกเขาก็ละอายใจในตัวเอง ฟางจ้านเดินไปข้างหน้าเขาและเข้ามาใกล้ไฉเจี้ยนได้กลิ่นหอมอ่อนๆของพืชและไม้บนร่างกายของเขาซึ่งเป็นกลิ่นที่พิเศษมากแต่ก็สอดคล้องกับอารมณ์ที่สะอาดของฟางจ้านเป็นพิเศษมือขาวเล็กๆฉีกแพนเค้กครึ่งหนึ่งแล้วยื่นให้เขานี่ครับค่อยๆระวังด้วย ไฉเจี้ยนจับมันโดยไม่รู้ตัว คุณสามารถหัวเราะจนตายเมื่อคุณพูดมันอาจารย์คนโตของตระกูลไฉและหัวหน้าโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งรับแบ่งปันแพนเค้กของคนอื่นที่นี่ ฟางจ้านชี้อีกประเด็นหนึ่งให้คนข้างๆเขาโบกมือให้พวกเขาถ้าอย่างนั้นฉันจะไปแล้วนะบาย ไฉเจี้ยนโดยไม่รู้ตัวบายลาก่อน ผู้ชายที่อยู่ข้างๆฉันหยิบแพนเค้กไปกัดเฮ้อร่อยนะเจ้านายอย่าบอกนะว่าคุณซื้อแพนเค้กนี้มาจากไหนฉันจะซื้อมันครั้งต่อไปด้วย ไฉเจี้ยนเตะเขาและสาปแช่ง นายเป็นหมูหรือ ลูกน้องมองเขาอย่างเศร้าโศกหัวหน้าคุณตีฉันทำไมฉันผิดตรงไหนเราไม่ควรมาทำให้เขาขุ่นเคืองหรอกเหรอ ชัยเจี้ยนไม่สนใจเขาเลยกลับไปที่กลุ่มเด็กผู้ชายแล้วหยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาแล้วจากไปเด็กๆที่อยู่ข้างหลังเขาถามว่าเขาจะไปไหนเด็กชายหยิบแพนเค้กแล้วตอบว่า กลับบ้าน เขาต้องกลับไปถามฟ้านเหมยเกี่ยวกับเรื่องของฟางจ้านจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรแย่หรอกแค่อยากจะกินแพนเค้กอีกในครั้งหน้า ครอบครัวฟางจ้าน ฟางจ้านนั่งยองๆอยู่ข้างเตาเล็กๆเพื่อต้มยานี้เป็นยาตัวที่สองสำหรับพี่ใหญ่เขาส่งข้อความถึงชิงเหอเพื่อสอบถามเกี่ยวกับสภาพร่างกายล่าสุดของเขาเมื่อเขาพบว่าอาการยังไม่ดีขึ้นมากนักเขาก็เริ่มโหมดจู้จี้จุกจิก กินเป็นประจำละกัน เข้านอนเร็วและตื่นเช้า คุณไม่สามารถกินอาหารรสเผ็ดและระคายเคืองได้ ชิงเหอไม่คาดคิดว่าในชีวิตนี้นอกจากแม่ของเขาแล้วจะมีใครสักคนที่กล้าพูดเกี่ยวกับตัวเองแบบนี้แต่ถ้าเขาปฏิเสธฟางจ้านก็จะไร้คำสาปให้แรงขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงตอบโต้ด้วยความเฉลียวฉลาดได้ตกลง ในมือของเขามีของเล่นเล็กๆที่ซื้อมาจากถนนเวทมนต์ เวทมนต์ในนั้นทำให้หุ่นกระบอกตัวน้อยร้องและเต้นได้ไม่มีอันตรายอื่นใด เขารู้ว่าฟางจ้านชอบอุปกรณ์เหล่านี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายในเวลานั้นเขาซื้อมันและหลังจากโอนเครื่องชาร์จแล้วเขาก็ได้ยินเสียงชโยอย่างมีความสุขของฟางจ้านในเวลาไม่นาน นี่มันอะไรกันน่าทึ่งมาก เสียงหัวเราะที่ชัดเจนของวัยรุ่นเข้ามาในหูของเขาและแม้ว่าเขาจะไม่เห็นมันแต่เขาก็ยังจินตนาการถึงรอยยิ้มในขณะนั้นได้ชิงเหอฟังเสียงของเขาและไม่ได้ยิ้มที่มุมปากของเขาอย่างมีสติ ฟางจ้านกำลังพัดเตายาขนาดเล็กด้วยพัดลมตัวเล็กและยิ้มแล้วพูดว่าทำไมคุณถึงให้อะไรบางอย่างกับฉัน ชิงเหอกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณ ที่จริงฉันแค่คิดถึงเขาเห็นหุ่นคิดว่าเขาจะมีความสุขก็ซื้อมันมา ขอบคุณฟางจ้านไม่คาดคิดว่าพี่ใหญ่จะมีความรู้สึกถึงพิธีกรรมเช่นนี้และปฏิบัติต่อเขาอย่างดีเขามีความสุขและสะเตือนใจเขาถือหุ่นไว้ในมือข้างหนึ่งและดูพอใจมากและพูดด้วยความอวดดีเล็กน้อยคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน เสียงที่คมชัดและนุ่มนวลเปรียบเสมือนหัวใจของคนชิงเหอหยุดชั่วคราวด้วยปลายปากกาที่เขาเขียน และแอปเปิลของเขาก็ม้วนขึ้นลงเป็นเวลานานหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไม่ได้ใช้ปากกาอีกต่อไป เขาฟังอย่างช้าๆและหลังจากกลับมาคิดได้เขาก็ตระหนักว่าข้อความบนกระดาษยังคงอยู่ก่อนหน้านี้ อาจไม่ถูกต้อง ชิงเหอรู้สึกเล็กน้อยว่าในอดีตเขาภูมิใจในการควบคุมตนเองมากที่สุดแต่อย่างช้าๆต่อหน้าฟางจ้าน ความภาคเพียรและหลักการบางอย่างของเขาเริ่มคลายลงและเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อเขาไม่ตระหนัก บางทีเขาควรจะเบรกทันเวลาหลายสิ่งหลายอย่างยังคงไม่รู้แต่เขาต้องเข้าใจท้ายที่สุดสภาพร่างกายไม่ควรสัมผัสกันลึกเกินไป การหยุดทันเวลาคือทางเลือกที่ดีที่สุด อย่าส่งอะไรไปให้ฟางจ้านอีกต่อไปจนถึงตอนนี้มันจะดีสำหรับทั้งสองคน อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ฟางจ้านพูดคุยเกี่ยวกับช่วงเลิกเรียนอีกครั้งและพึมพำวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งถามผมว่าผมมีเงินหรือเปล่าแล้วพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาหิว ความคิดของชิงเหอโจถูกดึงกลับคิ้วของเขาขมวดคิ้วช้าๆและดวงตาในดวงตาของเขาก็ค่อยๆเย็นชาเขาพูดด้วยความหนาวเย็น ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหม ฟางจ้านพยักหน้าคุณมีอะไรเหรอ ชิงเหอมักจะพูดถึงประเด็นสุดท้ายเสมอพวกเขารู้จักกับคุณเหรอ ฟางจ้านพูดช้าๆไม่พวกเราไม่รู้จักกัน ชิงเหอไม่ได้พูดอะไรสักพักเขาก็ส่งลุกขึ้นเดินไปที่ห้องถัดไปลากนายพลหนุ่มที่กำลังหลับอยู่ขึ้นไป เขาค้นหาในคลังอาวุธอยู่พักหนึ่งและในที่สุดก็พบบางสิ่งที่ค่อนข้างปลอดภัยเขากลับมาที่ห้อง เขาลืมการตัดสินใจครั้งก่อนไปโดยสิ้นเชิงและส่งแท่งกลมเล็กๆไปให้ฟางจ้านและพูดว่า หากพวกเขากล้ามาหาคุณในอนาคตคุณก็แค่เปิดปุ่มสวิตช์ของเค้กทรงกลมนี้เข้าใจไหม ฟางจ้านสงสัยจึงถามว่าสิ่งนี้มีไว้เพื่ออะไร ชิงเหอหัวเราะเยาะเบาๆและถามว่าคุณหิวไหม จบตอนที่สี่สิบ